ในวันพรุ่งนี้ สิบห้า สิงหาคมนะคะคุณผู้ชมที่จะต้องไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นจากห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไป จะต้องเตรียมถุงผ้าหรือกระเป๋าหรือว่าอื่นๆที่สามารถใส่ของได้ติดมือไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นวันแรกค่ะที่ห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าต่างๆทั่วประเทศนั้นจะงดให้บริการ หรืองดใช้ถุงพลาสติกแก่ประชาชนค่ะ หลังพบว่าถุงพลาสติกนั้นเป็นขยะที่พบมากแล้วก็ย่อยสลายได้ยากที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ในขณะที่ร้านค้าริมทางพบว่ายังไม่มีมาตรการกำหนดออกมา ติดตามรายงานของคุณภัทรพัฒน์โตอินค่ะ
แต่ละวันนางสาวมาริสาสีแก้วต่างวงแม่ค้าข้าวเหนียวหมูทอดและไก่ทอดบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรายนี้ใช้ถุงพลาสติกประมาณ สี่ร้อย ใบต่อวัน เธอยอมรับว่าการขายสินค้าประเภทอาหารยากที่ลูกค้าจะไม่เอาถุงพลาสติก ไม่ต่างจากร้านขายยาในย่านนี้ที่มีลูกค้าวันละมากกว่า หนึ่งพัน คนแต่จากการสอบถามข้อมูลจากพนักงานขายยาบอกว่าแม้ยากล่องเล็กๆลูกค้าก็ต้องการให้ใส่ถุงพลาสติกให้ หรือบางครั้งสินค้าขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ขอให้ซ้อนถุงอยู่บ่อยครั้งน้อยคนที่จะนำถุงผ้าหรือกระเป๋ามาใส่สินค้าเอง
ก็ก็คือเราก็พยายามบอกลูกค้านะว่าให้เอาถุงมานะถ้าเราลดได้เราก็ลดให้อืมช่วยกันเนาะแต่ว่าถ้าให้เราแบกภาระซื้อถุงแล้วลูกค้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ก็คือต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายอ่ะเออถ้าลูกค้ามาอะไรลงได้เราก็ลงให้
มันทำไม่ได้หรอก <laughs> มันใส่อย่างอื่นมันก็ใส่ไม่ได้เนาะต้องเป็นกล่องโฟมเท่านั้นนะคะถ้าจะถ้าจะใส่ได้เนาะถ้าถุงกระดาษมันก็ใส่ของพวกของทานไม่ได้อยู่แล้วอะเนาะ ค่ะ
ถุงพลาสติกหรือถ้วยโฟมถือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีอายุการใช้งานสั้นเพราะส่วนใหญ่มักใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง
ภาพที่เห็นจุชินตาครับในคลองสาธารณะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับก็จะพบว่ามีขยะพลาสติกและโฟมครับเป็นจำนวนมากนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าขยะจากครัวเรือนนะครับลงสู่คลองสาธารณะซึ่งขยะเหล่านี้ครับจะใช้เวลาในการย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยล่ะครับ
การจับจ่ายซื้อของในห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งเป็นอีกตัวแปรสำคัญที่ก่อให้เกิดขยะประเภทถุงพลาสติก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงขอความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายห้างสรรพสินค้า สิบหก บริษัทร่วมการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนโดยการรณรงค์นี้จะเริ่มวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ให้สอดรับกับวาระแห่งชาติที่รัฐบาลกำหนด
ผมอ่ะอยากให้คนไทยเนี่ยเริ่มเห็นโลงศพ คือที่ผ่านมาไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เชื่อไหมล่ะว่าท่านเชื่อหรือไม่ ว่าไอ้น้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแต่คนไทยยังไม่ยังไม่รับตรงนี้ยังไม่ถึงเขายังไม่สามารถอินกับสิ่งนี้ได้ เราต้องสร้างการรับรู้อีกเยอะแต่ว่ามัน มันรอไม่ได้ต้องเริ่มแล้ว อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เรื่องป่าไม้ที่ผม handle อยู่ก็ใช่เขาหัวโล้นก็ใช่ทั้งหมดเลย นะครับ
อีกสองเดือนข้างหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าจะประเมินโครงการนี้อีกครั้งในด้านความรับผิดชอบร่วมกันต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมของคนในสังคมเพื่อให้การรณรงค์ครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ ข้อมูลจากคณะกรรมาธิการโครงการขยะล้นเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่ามีปริมาณขยะที่ทิ้งต่อครัวเรือนรวมกว่า สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย ตันต่อวันหรือ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตันต่อปีแบ่งเป็นขยะอันตรายร้อยละหนึ่งเศษอาหารและเศษใบไม้ร้อยละห้าสิบและวัสดุรีไซเคิลร้อยละสามสิบ ขณะที่กรมควบคุมมลพิษพบว่ามีขยะพลาสติกและโฟมทั้งในตลาดสดห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ สองจุดเจ็ด ล้านตันหรือเฉลี่ย เจ็ดพัน ตันต่อวันหากเผาทำลายจะเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ภัทรพัฒน์ โตอิน ThaiPBS รายงาน